ครับคลิปนี้เราก็มาดูนะครับผม อ่า UPS นะครับ ต่อตรงกับโซลาร์เซลล์ไม่ผ่านแบตเตอรี่นะครับ อ่าใช้ step down นะครับ อัดกระแสนะครับ อ่า ให้ดูนะครับว่ามา DC มากี่โวลต์นะครับ อันนี้ผมอัดเต็มที่นะ จริงๆมันแค่ สิบสอง โวลต์นะครับ อัดเต็มที่ได้กี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูนะ อ่ะจิ้มไม่ถนัดนะฮะ อ่าสิบห้าโวลต์นะครับ อ่าสิบห้าโวลต์ จริงๆประมาณ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ เมื่อมีการต่อโหลดนะครับ ตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์ผมกำลังชาร์จอยู่นะครับ ขึ้นสัญลักษณ์เป็นตัวชาร์จอยู่นะครับ อ่าเสียบปลั๊ก กับอ่า Adapter มือถือ มาดูแผ่นโซลาร์เซลล์ อ่ะแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ หนึ่งแผ่น กี่วัตต์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะจำนวนสเปควัตต์นะครับ จะอยู่ตรงนี้ อ่าร้อยห้าสิบวัตต์ อ่ากระแสมาสูงสุดประมาณยี่สิบสองโวลต์นะ ยี่สิบยี่สิบสองโวลต์ อ่ะ อ่าตอนนี้เขากำลังชาร์จแบตมือถือนะครับ โอเคมันสามารถชาร์จได้นะ อ่าใครมีอุปกรณ์เหลือๆเนี่ยก็ลองเอามาทำดูนะ อ่าลองวัดไฟให้ดูนะครับว่าไฟมา output เอ ซี กี่โวลต์นะครับ ตั้งย่าน เอ ซี จากมัลติมิเตอร์ เสียบนะครับ เสียบเข้าไปดู สองร้อยสี่สิบสาม โวลต์ โคตรแรงนะครับ UPS ตัวนี้ อ่ะ มันสามารถใช้กับปั๊ม อ่า กี่วัตต์ได้มั่ง เดี๋ยวดูก่อนนะ สามสิบ สามสิบสอง วัตต์นะครับ มันใช้ได้ไหมนะฮะ จะทดลองให้ดู ผมลองกับพัดลมนะ มันไม่หมุนนะ เมื่อกี้ผมก็ลองละ อ่า ทำเป็นตัวชาร์จมือถือก็เข้าท่านะ อ่ะ อ่ะ เสียบปุ๊บดับทันทีนะฮะ อ่ะ ดับทันทีเสียงรีเลย์ดังแต๊กเลยนะฮะ อ่ะ ลองปิดเปิดใหม่ ปุ๊บ อ่า ขึ้น fail ทันทีนะครับ อ่า ปิดเปิดใหม่นะครับ อ่า fail เลยนะครับ เนื่องจากกระแส เกินนะ อ่า เราต้องมาปรับที่ตัว step down นะครับ ให้อยู่ใน อ่า ที่มันปกตินะครับ คือ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า อ่า ปิดเปิดใหม่เรื่อยๆนะครับ แต่ก็มาอยู่นะ อ่ะ ใช้กับไฟวัตต์สูงๆไม่ได้นะ อ่า ก็ชาร์จมือถือได้ อ่า ตอนนี้เครื่องก็ทำการ on แล้วนะครับ อ่า ผมจะทำการเสียบกับหัวแร้งนะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันไม่มีตัวเก็บประจุประจุนะครับ ถ้ามีตัวเก็บประจุ capacitor ตัวใหญ่ๆนะ มา ค่อมตรงนี้นะครับ สองข้างนะ เอาตัวใหญ่ๆนะครับ ผมคาดว่าน่าจะ อ่า เพียงพอกับใช้กับอุปกรณ์เล็กๆพวกนี้นะครับ พวกปั๊มพวก อ่า อ่า หัวแร้งนะครับ ผมเสียบแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ให้เรียนรู้ ให้เรียนรู้ด้วยกันนะ อ่า อ่า มาขึ้นเฟลนะ แสดงว่ากระแสไฟ อ่า มาไม่นิ่งนะครับ แล้วก็มันอยู่ที่คลื่นตรงนี้ด้วย อ่า มันจะมีคลื่นของมันนะครับ นี่นะฮะ เป็นสัญลักษณ์ เอ ซี mode แบบนี้นะฮะ อ่า มันไม่ใช่คลื่นพวก อ่า ใช้เวฟนะครับ อาจจะไม่ได้นะ แล้วแต่นะครับ หรือว่ามันตัว UPS เนี่ยไม่เหมาะกับใช้กับพวกมอเตอร์นะครับ อ่า มันอยู่ที่คลื่นด้วยนะ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ อันนี้ชาร์จมือถือได้นะครับ อ่า ก็ทำให้ดู ว่ามันสามารถต่อตรงได้แล้วก็นำมาชาร์จกับมือถือได้นะฮะ นี่